จังหวัดยโสธรได้กำหนดวิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดคือ ยโสธร เมืองแห่งวิถีอีสาน เกษตรอินทรีย์ก้าวไกลสู่สากล และได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ 4 ประเด็น โดยเน้นยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพชีวิต เสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชน และมุ่งพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนรากฐานให้เข้มแข็ง จังหวัดยโสธรจึงได้ดำเนินโครงการ พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตามรูปแบบ Yasothon Model โดยเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต การเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธร เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน โดยบูรณาการจากทุกภาคส่วน เพื่อให้การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน และปัญหาสังคม ไปสู่การปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยยึดหลักการสำคัญคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว จึงได้จัดเป็นโครงการนำร่องที่เห็นผลสำเร็จชัดเจนเป็นรูปธรรม สามารถพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดยโสธรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นโครงการต้นแบบที่สามารถสร้างความปรองดอง สามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคม วัฒนธรรมนำร่อง คลองน้ำห้วยสะแบกไหลผ่าน ชนเผ่าย้อกุดคอการ ตำนานเก่าสนามบิน บ้านโคกสำราญเป็นหมู่บ้านเล็กๆในเขตอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ตำบลโคกสำราญ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของที่ว่าการอำเภอเลิงนกทา ห่างจากที่ว่าการอำเภอเลิงนกทา 6 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดยโสธร 79 กิโลเมตร โดยทางรถยนต์ ผู้คนส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม มีความเป็นอยู่ตามอัตภาพของคนอีสาน ส่วนใหญ่มีฐานะตามสมควร มีรายได้ต่อครัวเรือนเพียงพอในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน จำนวนครัวเรือนและประชากร ครัวเรือน 312 ครัวเรือน จำนวนประชากร 1,057 คน ชาย 531 คน หญิง 526 คน ซึ่งลักษณะหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มสลับกับที่ดอน มีถนนสายยโสธรมุกดาหารพาดผ่าน ซึ่งจากพื้นที่รวมของหมู่บ้านจำนวนเนื้อที่ประมาณ 3,200 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทางการเกษตร 3,180 ไร่ ส่วนที่เหลือเป็นพื้นที่สาธารณะ ด้านการปกครองและการบริหารชุมชน มีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงหัวหน้าคุ้มต่างๆ เป็นผู้นำร่วมในชุมชน อีกทั้งยังมีองค์กร เช่น อาสาพัฒนาชุมชน สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กองทุนต่างๆ รวมไปถึงผู้มีความรู้ในภูมิปัญญาท้องถิ่น และหมอพื้นบ้านต่างๆ ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านเพื่อความยั่งยืนทั้งในประเภทด้านการส่งเสริมอาชีพ เช่น กลุ่มจักสาน ร้านค้าชุมชน กลุ่มเลี้ยงโค กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มปลูกผัก กลุ่มผลิตข้าวกล้องงอก สภาพเศรษฐกิจ จำนวนครัวเรือนที่ประกอบอาชีพในหมู่บ้าน ในสัดส่วนการทำนาร้อยละ 93 จากนั้นประกอบอาชีพอื่น เช่น รับจ้างทั่วไป และรับราชการบางส่วน รายได้ต่อปีของหมู่บ้านในปี 2558 รายได้รวมของหมู่บ้าน 47,500,200 บาท รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน 197,096 บาท รายได้เฉลี่ยต่อคน 53,491 บาท หนี้สินครัวเรือนในปี 2558 หนี้สินรวมเฉลี่ยของหมู่บ้านประมาณ 14,848,600 บาท แยกเป็นหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนประมาณ 67,188 บาท และประมาณ 16,721 บาทต่อคน กลุ่มอาชีพและสินค้า กลุ่มจักสานบ้านโคกสำราญ กลุ่มทอผ้าลายขิดบ้านดอนมะซ่อม กลุ่มผลิตภัณฑ์จากกก ตำบลโคกสำราญ หมู่ 10 ผลิตภัณฑ์จักสานพลาสติก จากการเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านพัฒนาคุณภาพชีวิตตามรูปแบบ Yasothon Model ของจังหวัดยโสธร ชาวบ้านโคกสำราญ ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ได้มีการพัฒนารูปแบบเพื่อสร้างสังคมที่ดี อยู่อย่างมีความสุขและพอเพียง มีการจัดวางระเบียบแบบแผนหมู่บ้าน การสร้างวินัยในการใช้จ่าย โดยเน้นเรื่องความสามัคคีของผู้คนในชุมชน อีกทั้งยังได้น้อมนำแนวโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือ เศรษฐกิจพอเพียง นำมาปรับใช้กับคนในหมู่บ้าน เพื่อความอยู่ดีมีสุขของทุกคน
ชัยโย